เอ่อเพจผู้แปลง่วงก็แปลนะครับผม เครดิตภาพนะครับ ก็ใครต้องการจะไปอ่านก่อนใครก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจของผู้แปลไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ คือบางคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมเปิดมาฉากแรกมาเจอฉากสู้เลยนะครับ ก็คือตอนที่แล้วนะครับ ก็ได้มีกลุ่มของน่าจะเป็น นักล่าอสูรมั้งนะฮะมาประกาศบอกว่า ถ้าใครสังหารอสูรอสูรได้นะครับแต่ละแต่ละระดับนะครับ ก็จะได้รับเป็นเหรียญทองนะฮะ ก็มาต่อกับมังงะของเรากันเลยครับผม แมวปีกน้ำเงินระดับหนึ่ง ผึ้งเหล็กระดับหนึ่ง เข้ามาเลย ง่ายเกินไป ก็แค่สัตว์ระดับต่ำ สัตว์ระดับหนึ่งไม่มีค่าอะไรเลย หนอนนักล่าระดับสอง สัตว์อสูรที่ซุ่มโจมตี ไม่น่ารักเอาซะเลย แสดงว่าสัตว์ระดับหนึ่งแทบไม่มีค่าเลยสินะ เอ๊ะ รู้สึกแปลกๆ คิดมากไปมั้ง ไม่น่าจะมีสัตว์อสูรระดับสูงแถวนี้ ระดับหก อสูรแมงมุม บ้าเอ๊ย ดันมาเจอระดับสูงแถวนี้ ข้าจะหนียังไงดี แมงมุมอสูรนั้นมีทักษะล่าเหยื่อสูง ถ้าข้าหนีไปในป่าอาจจะพอหนีได้ แย่แน่ บรรพบุรุษตระกูลฉิน อันนี้น่าจะเป็นตระกูลของพระเอกนะครับ ที่ว่า พ่อของพระเอกโนนโดนเนรเทศนะครับ ออกจากตระกูลนะฮะ แล้วก็พระเอกก็โดนใส่ตะกร้านะครับ แล้วก็ให้ลอยไปตามแม่น้ำนะครับผม ตั้งแต่ตอนพระเอกยังเด็กๆนะฮะ แสงที่พุ่งเข้ากาแล็กซี่ อนุสาวรีย์บรรพบุรุษกำลังสั่นคลอน และท้องฟ้ากำลังมา ตระกูลฉินของข้ามีพรสวรรค์ศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบ ในหมู่พวกเจ้ามีเด็กอายุสิบสี่ปี เขามีชื่อว่าฉินซวน ฉินซวน อายุสิบสี่ ใครกัน ทายาทตระกูลฉิน เป็นไปไม่ได้ เขาจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี เขาคือใคร อาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กคนนั้นคือเด็กที่ถูกไล่ออกจากเขตมณฑลเมื่อคู่สามีภรรยาฉินชิงกงถูกคุมขังเมื่อสิบสี่ปีก่อน ฉินกงเซียว เจ้านั้นยังไม่รู้อะไรอีกมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ยังเป็นอัจฉริยะที่หาที่เปรียบไม่ได้ แต่ว่า ข้ารู้ว่าเจ้าจะพูดอะไร อนุสาวรีย์บรรพบุรุษตื่นตระหนก และแสงที่พุ่งลงมาทำให้เห็นว่าเด็กนั่นต้องเกิดในรอบสามพันปีแน่ๆ อะ อะไรกัน เห็นได้ชัดว่าเด็กนั่นต้องเป็นเด็กที่เทพเจ้าส่งมาแน่ แม้ว่าตระกูลฉินทั้งตระกูลจะล่มสลาย เด็กคนนั้นก็จะทำให้ตระกูลฉินกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ทหารมังกรเลือด ขอรับ ไปพาฉินซวนมาหาข้า หากมีใครมาขวางให้ฆ่าทิ้งซะ บรรพบุรุษของตระกูลฉินได้มอบพรให้แก่พวกเราแล้ว เราจะต้องหาฉินซวนให้เร็วที่สุดแล้วปลุกพลังเขาซะ ป่าชายแดน ฮัดชิ่ว ในเวลาแบบนี้ใครพูดถึงเราฟะเนี่ย